สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม vrising กันอีกแล้ว โอ้ยเช้าพอดี โอเค มาอยู่กับน้องลูน่านะครับผม แล้ววันนี้ผมว่าผมจะมาล่อลวงมนุษย์ เอ้ย ไม่ใช่ล่อลวงนี่แบบเย้ายวน เอ้ย มาหาทาสรับใช้แล้วกันนะครับผม เราจะไปกัดคอมนุษย์สักคนเพื่อมาเป็นทาสรับใช้ของเรา
การที่เราจะได้ความสามารถในการสร้างทาสรับใช้ได้ เราก็ต้องผ่าน quest มาเรื่อยๆ จนถึง quest โลงศพนะครับ มันจะให้เราสร้างโลงศพของตัวเอง เป็นโลงศพหินนะครับ ซึ่งใช้ stone brick แค่ ยี่สิบ อัน แล้วก็ grave dust อีก หก อันครับผม ซึ่งไอ้เจ้า grave dust เนี่ยมันก็ไม่ยากครับ ถ้าคุณยังตีมอนไม่ไหวก็มันจะมีเครื่องไอ้ตัวบดหินเนี่ยที่เราสร้างมา แล้วก็สามารถเอากระดูกมาบดได้ หรือไม่คุณก็มาตีสุสานเล็กนี้ก็ได้ครับผม สุสานนี้มอนจะน้อยกว่าสุสานใหญ่
แล้วก็ผ่านอันนั้นมาแล้วก็จะได้มันก็จะให้เราสร้างไอ้ servant อะไรเนี่ย coffee coffin ครับผม อยู่ไหนวะ อยู่ใน production dominate นะครับผม อยู่นี่
ซึ่งก็ไม่ยากครับ ใช้ plank สิบหก อัน แล้วก็ copper ingot อีก แปด อัน แล้วก็ Gather Blood Essence อีก หนึ่ง อันครับผม ไม่ยากครับ Gather Blood Essence เองก็ได้จากการเอาหัวใจของบอสนะครับ ไปใส่เครื่องโม่บด ใช่ไหม มันคือเครื่องโม่ใช่ไหม นั่นแหละ มันใช้สี่หัวใจก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง Gather นะครับผม
หัวใจอัญชลี อัญชุลีอะไรก็ว่าไป มาบทครับ แล้วก็รอไป โห โคตรนาน ถามจริง อุ้ย ถ้าถ้าคุณมีพื้นไอ้ Alchemy for Alchemy อะไรเนี่ย คนก็จะลดทรัพยากรลงอีก โอเค ซึ่งผมก็มีนะ แต่ยังคราฟไม่ได้ครับผม มันติดตรงซันเฟอร์นะครับผม เราทำมาแค่หนึ่งอันก่อนก็ได้เนาะ อุ้ย Blood Moon เอาปะล่ะ ตีบอสเลยปะล่ะ ไหนๆก็มา เหมือน เหมือนมีคนจับจ้องเราอยู่ เหมือนมีคนจับจ้องเราอยู่เลย เหมือนแบบ อยากตีบอสใช่ไหม ได้เลย เอา buff ไป เราก็จัดให้ เอ่อ ไปตีในตัวนี้เลยปะล่ะ เราจะได้ทำพื้นอันนั้นได้ เทียม ยังมี buff กระเทียมติดตัวอยู่ บ้าเอ่ย พอดีไปหมู่บ้านมาครับ ไปซนที่หมู่บ้านมา นี่ กระเทียมนี่ของดีนะ เจ็บ เจ็บขึ้น เจ็บขึ้น แล้วก็ตีเบาลง <laughs> โคตรดีเลยนะ ไอ้บอสตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ น่าจะไม่รู้ อืม ไม่รู้ ทางไหนเอ่ย ทางนี้นะ โอเค อ้าว ยังไงเอ่ย ในนี้เหรอ เดี๋ยวเราไปดูในนั้นนะครับ มันชี้ไปทางนู้น เราก็จะไปดู โอ้โห ไอตัวระเบิดจำได้ละ ไม่เท่าไหร่ ไอตัวนี้มัน skill มันยังค่อนข้างช้านะ ระเบิดกว้างก็จริงแต่ช้ามาก อุ้ย ไอต้นไม้เนี่ยน่ากลัวสุดละ เอ็มโกเลมต้นไม้เนี่ย อืม โคตรถึก แม่งหมาเราจะโดน <laughs> ลูกหลงมาวะ ขอโทษนะน้องหมา อันนี้ไม่ใช่บอสนะครับ ในตัวปกติ โอเค อุ้ย เกือบโดนละ จะหนีไปไหน อึ๊บ อึ๊บ นี่แน่ เอาลูกไฟไปกิน กัด กัดเพื่อหลบระเบิดอ่ะ นี่ จะไปไหนครับ นี่แน่ นี่แน่ กระโดดทุบ ดูด นี่ไงกล่อง กล่องระเบิด เวลาเราคราฟแล้ววางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตีปุ๊บมันก็จะระเบิด ตูม โอเค เป็นอันรู้กัน อุ้ย ทำไมมันไหลไปงั้นนะ ลูกไฟเรา อุ้ย เจ็บ นี่ นี่นะ ความต่างของเลเวล นี่แหละความไม่ยุติธรรมของ เอ็ม เอ็ม โอ
เรื่องแบบนั้นมันมีด้วยหรือไง
ก็เพราะมีนะสิ
แค่เพียงตัวเลขสูง
นั่นแหละคือความไม่ยุติธรรมของระบบเกม เอ็ม เอ็ม โอ ละ
ไอ้หมอนี่ก็ไม่ใช่บอสนี่หว่า เพียงแค่ความต่างของเลเวล นี่แหละความไม่ยุติธรรมของ เอ็ม เอ็ม โอ เอาว่าบทพูดประโยคเด็ด นี่ นี่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใช่ปะ เฮ้ย หกสิบ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราต้องดูดแล้วอย่างเงี้ย ของดี ไม่ได้มีบ่อยๆ เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน อุ้ย อุ้ย อย่า อย่า ตุ่ม รอก่อน อุ้ย ไอ้ธนูมันเดินแบบน่ารำคาญอย่างวะ เฮ้ย อย่ามาบัง กัดตัวนี้ตายไปก่อน โอเค รอดูดครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดูด เอ้า กดผิด เกือบไปแล้ว ชัดๆ นี่ไง ระเบิด ตัวระเบิด มาเลย หิวโชว์ปะล่ะ อุ้ยระเบิดกระจายด้วยลืมลืม แต่ก็ไม่โดนนะเนี่ยขนาดลืมนะเนี่ย อุ้ย หลบก่อน skill นี้ใช้ยากอย่างวะเปลี่ยนเปลี่ยน เราเปลี่ยนเป็นอะไรเด ชิวปะล่ะ เปลี่ยน skill โชว์เลยเอาติดติด ฮู้ เลือดไปโดน <laughs> ไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมเลือดลดเยอะจังวะ โอ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดผิด โลกละโลกละอันเนี้ย หายตัวไอ้หมอนี่ อุตส่าห์พยายามเคลียร์ยังจะมีมาเพิ่มอีกเหรอ ยิงไม่โดนนะเห็นนะ เอ้ยไม่โดนหรอก ขอดูเลือดหน่อยครับ ไอ้ระเบิด อุ้ย ยังจะโดนอีก อุ้ย กัดขอกัด แล้วหนีโอเค ตัวระเบิด ตัวนี้ก่อน โสมนำหน้า หันซะ คือค่ะคือค่ะ ตาย ตายแน่ ตายแน่ กระโดดทุบตีตีตีจะไปไหนไปไหนไปไหน หลบก่อน นี่แน่ นี่แน่ นี่ไงมันวางระเบิดใหญ่แล้ว ระเบิดใหญ่ อุ้ย ดังมากปรมาณูปะเนี่ย นี่นี่ เฮ้ย ยังได้อยู่ เข้าไปตี หลบออกมาก่อน เฮ้ยเฮ้ย มันตึง เลือดมันเยอะอะ damage ก็แรงด้วยถ้าโดนอย่างเจ็บ ไม่ใช่ว่าเราโดน <laughs> ไอ้ระเบิดใหญ่ทีเดียวตายนะ ไม่น่าหรอก แต่แต่นี่มันคือ เอ็ม เอ็ม โอ ความต่างของเลเวลนะ ความไม่ยุติธรรม เอ้ย นี่เนี่ยอย่าทำอะไรม้าเรา เย้ โอ้โห มันแดดหลบระวังระเบิดโอ้ย ตามมาตามมา ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางบ่อยจังใกล้ตายแล้ว skill รัวๆเลยนะ เอ้ยกิ้งหลบ กิ้งหลบเหรอ โอ้โหระเบิด จะเยอะไปไหน พกมากี่ลูกเนี่ยถืออยู่ลูกเดียวแม่งยิงไม่อั้น โยนไม่อั้นเลยนะ แม่งถืออยู่ลูกเดียว อุ้ย เมื่อกี้มีแหลก เอ้ยตายไปซะ คือฮ่า เอาหัวใจเจ้ามา ข้าขอหัวใจเจ้า อีเช้าพอดี บัตรมูลจบพอดี อุ้ยหนังสือเยี่ยมไปเลย ได้หัวใจมาอีกหนึ่งครับ กลับบ้านไปเราจะได้ไปทำเจ้าโลงศพอสูรรับใช้ อืม อสูรรับใช้ของเรา ทาสรับใช้
โอเคครับ หลังจากที่กลับมาถึงบ้านผมก็ได้เอาของไปเก็บให้เป็นหมวดหมู่เนาะ ซึ่งก็ ยังเก็บไม่ได้เป็นหมวดหมู่เท่าไหร่ เพราะยังไม่รู้ว่าอะไรมันทำอะไรได้บ้าง ก็จัดคร่าวๆไปก่อนแล้วกันครับ หลังจากที่ ทำการจัดของเนี่ย ผมก็ เริ่มคิดละ คือผมไปจัดการบอสทำไมวะ <laughs> ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่อะ เออ
เราไปเอานั้นมาทำไมวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เราไปตีบอสเฉยๆใช่ไหม ไปไปตีบอสเพื่อ เออ เพื่ออะไรวะ บัตรมูล เออใช่ บัตรมูลมันมา เราเลยไปตีบอสเฉยๆ โอเค งงเลยกลับมา เฮ้ย ไปตีบอสทำไมวะ โลงศพมันก็ไม่ต้องใช้ อันนั้นนี่หว่า งง งงไปพักหนึ่ง อะไรวะ เป็นคนขี้ลืมอะขอโทษ โอเค เราก็สร้างเจ้า อันนี้ได้แล้ว เอามาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็กลางบ้านเนี่ยยังไม่มีที่ตั้ง ตั้งไว้ก่อน สร้างมาหนึ่งอันก่อนแล้วกันครับ โอเค พอเราได้เจ้า โลงศพของทาสเรา เราก็ คุยกับมัน พอคุยกับมัน มันก็จะติ๊กถูกให้เรา เราก็กด รับเรียบร้อย แล้วคราวนี้มันก็จะมี skill ขึ้นมา skill ขึ้นมา แล้วก็เวลาเราจะไปจับ เราก็ตีให้มันเลือดน้อยๆก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ skill ปาใส่ ทำให้มันหลงไหลหลงรักเรา เราได้หนังสือมาเนี่ยว่ะ ลองมาดูดิ อุ้ย หอก แต่เราไม่ใช้หอกอ่ะ ไม่เป็นไร แต่มันเป็นอาวุธที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เราจะมีได้ครับ เราก็ craft ไว้ก่อนแล้วกัน มันต้องใช้ copper spear นะ เอ่อ emerald เหรอ emerald สอง แล้วก็ redstone สองอัน ไปหกอัน leather อีกสามอัน โอเค อ่า emerald สอง อ่า redstone อ่า หนังหนัง เอาเอาไม้หมดเลยแล้วกัน อุ้ย อันนี้มีน้อยจัง มีแค่สิบอันเอง เอ้า ขาด หนึ่งอัน <coughs> โอเค เราก็ได้มันมา นี่ เดี๋ยวใช้เป็นอาวุธรองแล้วกัน อาวุธรอง โอเค เดี๋ยวจะใช้เป็นอาวุธรองผม ผมถนัดเลขสามนะ มันกดง่าย แบบว่านิ้วชี้กด W อยู่ใช่ไหม เราก็สามารถเอา เอ้ย นิ้วกลางดิ นิ้วกลางกด W อยู่ เราก็สามารถเอานิ้วชี้ไปกดเลขสามได้ แล้วก็เอานิ้วแบบนิ้วนางไปกดเลขหนึ่งอย่างเงี้ย เลขหนึ่งก็คือเป็นอาวุธรองผม เราจะว่างสองนิ้วตอนเดินตรง ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลาง เอ้ย นิ้วชี้กับนิ้วนาง เราสามารถสลับได้ ส่วนเลขสองนี่มัน มันขวาง <laughs> ผมก็เลยเอาเอาไว้อันนี้ แบบเรากด W อยู่เลขสองมันจะเอื้อมไปกดยากมาก โอเค นั่นแหละเหตุผล ใครอยากรู้วะเนี่ย <laughs> เอ้ย งั้นเราเอาเลขสองเป็นขวานแล้วกันครับ อาวุธหลักคือสามโอเคสาม อาวุธรองคือหนึ่ง อาวุธฉุกเฉินคือสองโอเค ได้ นี่ผมชอบ ผมชอบอันนี้สุดละ มันแบบกระโดดตี ไม่รู้ทำไม แต่มันเท่ดี อันนี้ก็เท่อยู่ แต่ แต่ก็ แต่ก็ไม่สู้อ่ะ เนี่ย มัน มันก็เท่อยู่นะ แต่มัน มัน มันก็ไม่สู้ กระโดดตีอ่ะ ของเล่นยาก ผม ถ้าเราไม่มีสตันนะ มันเล่นยากมาก เพราะ skill Q มันแบบ ดูดิ เราจะเคลื่อนไหวไม่ได้ไปเกือบวิเลยอะ เวลาเราใช้ เพราะงั้นเราก็ต้องมีแบบสตันมัน แล้วก็ใช้ตึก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  ไม่งั้นเราโดนสวนครับ โอเค ในเมื่อเราเตรียมของพร้อมเราไป เราไปอันนั้นดีกว่า เราไปล่อลวง เอ้ย ไม่ใช่ ไปชักชวน ชักชวนทาสดีกว่า <laughs> ชักชวนได้เหรอวะเนี่ย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ เวลาเราจับปุ๊บ เราเอาเข้าโรงอะ skill มันจะเป็น เฮ้ย บอส ชิบหายละ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้โดนทีเดียว เราโดนทีเดียวตายนะตอนเนี้ย skill มันอะ มั้ง น่าจะโดนทีเดียวอะ โอเค เราไม่ไปทางนั้นละ เขามีเจ้าถิ่นนะทางนั้น เอา หมู่บ้านนี้แล้วกัน กระเทียมอีกแล้วครับ ไม่ชอบเลย เฮ้ย เราเหลืองแล้วว่ะ เอาหอกมาใช้บ้าง ลองดูซิ เฮ้ย อันนั้นมันคนธรรมดานี่ว่ะ เราไม่สู้คนธรรมดาแล้วกัน มัน ถ้ามันไม่ตีเรา เราก็ไม่สู้มัน เอ้ย ตัวนี้ก่อนเลย ตายไปซะ กัด เฮ้ย เฮ้ย มาเพิ่มอีก ตัวยิง ตัวยิงก่อนเลย โอ้ไม่ถนัดเลย เอานี้มาไล่ทุบดีกว่า ถนัดอยู่เยอะ อู้ ไม่โดนหรอก โอ้โห ใจเย็น โอ้ยแหลก ไอ้ ตายไปซะ ตุ้ม ตุ้ม เอาตัวนี้เลยดีไหม ไม่ไม่ เราขอเลือดบริสุทธิ์ดีกว่า มันน่าจะไม่ส่งผลหรอก แต่ผมคิดว่า มันเท่ดี ถ้าจับมาแล้วแบบ เลือดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย โอ้เราโดนโคตรแรงเลยอะ โดนกระเทียมแล้วอะ damage เราเหมือนโดนคูณสองอะ มัน มันตาม stack ด้วยนะ ถ้า stack มันมากสุดคือหนึ่งร้อยอะ ก็คือเราโดนแบบหนักมาก เจ็บจัด ตามหมู่บ้านแบบเนี้ย หมู่บ้านฟาร์มอย่างเงี้ย มันก็จะมีบ้านคนใช่ไหม เวลาเราเข้ามามันก็ถึงมันจะไม่มีกล่อง แต่มันมีพวกตู้หนังสืออย่างเงี้ย มันเปิดได้ครับ แล้วก็เก็บมา ได้ม้วนกระดาษมา เอ่อ อันนี้ก็ อืม นะ มันก็เป็นของแบบ ของชาวบ้าน โอ้ โอ้ย เฮ้ย บอส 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 ซวยแล้วซวยอีก คนบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชาวบ้าน ซีเตอร์ น่าจะเป็นซีเตอร์ปะ เรามาอยู่ไหนแล้ววะ เจอหมู่บ้านเยอะแหละ แต่ไม่เจอตัวถูกใจแล้วแหละ โหไม่ดีเลย ตัวไหนมีค่าพลังเท่าไหร่กันบ้างเอ่ย ไม่รู้เลยตอนนี้ มาสแต็กมารวมกันเลย ไหวอะ ไหวทุกตัวในเนี้ย มั้ง เริ่ม เริ่มไม่ไหวละ กัด เอกมา โอ้ยเยอะ ตาย ตายคักคัก โอเค ไม่ห้าว ลาก่อน ลาก่อน โอ้ย ยังจะเจออีก ขอทีละ โหแล้วติดบัฟอยู่นี่ว่า ถึงว่า โดนพวกกีกี้นี่แรงที่เป่งเลย หกสิบ โอ้เยอะสุดแล้วไอ้ธนูตัวเนี้ย ฆ่าพวกนี้ก่อน เอาลืมถืออาวุธ เฮ้ยจะตาย จะตาย ไม่นะไม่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  อย่าอย่าอย่า อุ้ย กวงมารับแทน ดีมาก อย่าตามมา ไปไหนแล้ว กลับไปหรือยัง ไปแล้ว มันตามกวงมา โอ้ย และไอ้กวง จะมาขีดเราอีกนะ เฮ้ย สวยคน คน คน คนอะไรแม่งสวยขนาดนี้วะ อุ้ย อุ้ย ยัง ยังรอด ยังรอด ถือว่ายังดวงดีอยู่บ้างในความดวงสวย โอ้ย เกิน โอ้ ไม่มีความดวงดีเลย แถวนี้มีไหมเนาะ ไอตัวเมื่อกี้อะ โอ้โห หรือเราจับไอ้นี่ดีวะ มันโหดอะ แบบ มันโหด แล้วมัน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะอ่ะอ่ะ เราเลือกนาย <coughs> ก่อนอื่นเราต้องฆ่าพวกนี้ก่อน ติดที่กระเทียมอย่างเดียว ไอ้กวางอย่านะ อย่านะ รอก่อนเลยนะ เราไปแก้แค้นแน่ เราไม่มีทางลืม โอ้โห ธนู กวนตีนยัง นี่แน่ โอ้โห คนอะไรจะดวงซวย ทีเดียวตายหรือเปล่า ทีเดียวตายหรือเปล่า มันขึ้นหัวกะโหลกอย่างนี้ มันขึ้นหัวกะโหลกอย่างนี้ ความต่างของ เอ็ม เอ็ม โอ นี่แหละ คือความไม่ยุติธรรม ไปแล้ว ลาก่อน ค่อยว่ากัน อุ้ย เกินไป เกินไป นี่ นี่ขอยิง อุ้ย ไม่เท่าไหร่ ดูเลือด อ๋อ เลือดรี เฮ้ย หรือ หรือเราจับตัวนั้นได้วะ ไม่น่าได้ มันชนทีเดียวเราตายอ่ะ มันขึ้นหัวกะโหลกอะ น่าจะโดนทีเดียวตายนะ เพราะผมเคยโดนละ แบบชนติดกำแพงทีเดียวตายแล้ว ลองลอง วิ่งหลบ อุ้ย ช้า เชื่องช้ามาก หมอนี่ นี่แน่ มาดิ อุ้ย แต่มันถึกอะ เราตีไม่ค่อยเข้าเลยอะ เพราะเราโดนบัฟเหรอ น่าจะเป็นเพราะสแตทเราน้อยมากกว่า เฮ้ย เฮ้ย มันโดนหินแล้วมันสตัน โอ้ รู้วิธีจัดการ ร้อย ร้อยยี่สิบเก้าเลยเหรอ หรือยี่สิบเก้า เมื่อกี้มองผิดไปเหรอ ไม่กอด แรงเกิน เฮ้ย ไม่โดน ปัดซะ เฮ้ย เกือบแล้ว เมื่อกี้แม่งสกิล หนีไม่มีเลย เดินธรรมดาก็รอดได้ โอเค มาหลบ ช้าเชิงช้ามาก หลบผิดทาง เอ้า หน้าต่าง โอ้ย โอ้โห คนละหมู่บ้านแหละ สงครามระหว่างหมู่บ้านครับ จังหวะนี้พวก พวกทาง ด้านเหนือกำลังตีด้านใต้ครับผม ด้านใต้มีฝั่งที่เป็นดาบคู่ เราจะเอานักดาบแห่งมิวะคากุเระไป เออ ไอ้มันโหดจริง เราเลิกนายแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจับเลย ก็เลือก skill มาแล้ว ดูด เวลาเราดูดเราก็จะไร้การป้องกัน นี่ จับง่ายแปลกๆนะ จับง่ายอย่างนี้นี่มัน อุ้ย วิ่งไวอยู่ นี่เป็นการแบบวิ่งแบบปล่อยแขนไปข้างหลัง ถือว่าเป็นนินจาตัวจริง เฮ้ย เราเลือกทุกคนแล้วมา เนี่ยดูมีการปล่อยแขนไปด้านหลัง นินจาตัวจริงนะเนี่ย อุ้ย ความเร็วระดับนี้ยังตามทันเหรอ เฮ้ย นินจามีว่าคากุเระเราตายหรือเปล่า เมื่อกี้เสียงใครร้อง ไม่ นินจามิวะคากุเระเรานอนแอ้งแม้งเลย เจ้าธนู ข้าอดเห็นท่าวิ่งแสนพิเศษนั่นไปแล้ว อุ้ย เจ้าทำให้ข้าอด เห็นท่าวิ่งที่มันผิวสง่าง เอ้ย ผิดผิด ไม่นะ อุตส่าห์จะจับซะหน่อย แม่งขี้เกียจละ จับเลยแล้วกัน เลือดเยอะๆไม่เป็น ไม่น่าเป็นปัญหาเท่าไหร่ อุ้ย ติดต้นไม้ เอ้า เอ้า โอเค โดนแดดเป็นไรปะวะ ไม่น่าถาม อุ้ย เราจับได้พอดี โอเค ตามมา โอเค ถึงเราจะไม่ได้เห็นนินจามิวะงากุเระเราก็ไม่ต้องเสียใจไป เราได้หน้าไม้สุขสันต์มาแล้วกัน อุ้ย ความเร็วไม่น้อยหน้าเลยนะ การวิ่งเมื่อกี้ซับตีนแตกเลยตามมา มือธนู เข้ามาเลย นายเฝ้าเหมืองให้เราด้วยนะ เอ้ย เฝ้าโรงงานให้เราด้วย โอ้โห ได้เป็นสายฟาร์มทั้งนั้นนะเนี่ย ใช่ไหม เขียวๆเนี่ยมันต้องสายฟาร์มแน่เลย เนี่ย แล้วมันก็จะกลายเปลี่ยนเป็นสายฟาร์ม ไม่ดีเหรอ เฮ้ย มันอาจจะดีกว่าก็ได้นะ เวลาเราส่งมอนไปฟาร์มมันอาจจะได้เยอะกว่า เยี่ยมไปเลย โห หนึ่งชั่วโมง ไม่ก็หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านาที รอไปแล้ว โคตรนานบอกเลย หนึ่งชั่วโมงในความเป็นจริงนะ ไม่ใช่ในเกม โอเค เดี๋ยวเราตัด ตัดไปตอนที่ เขาฟื้นขึ้นมาเลยแล้วกัน
เอ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมยังไม่ปิดคลิปกันดี นั่นก็เพราะว่า เย้ ขี้เกียจยังไงล่ะ ไหนๆก็ดูมาถึงนี่แล้ว กดไลค์ด้วยแล้วอีกก็กดซับ